ไหนมาเพื่อนของได้ต้องจับ
สวย
ไม่ได้
เฟรนเว้าเฟรนเว้าเฟรนเว้า
ตายตายเฟรนว่าวตาย
สวยเพื่อนสวย
แย่มันล้ำด้วยครับแย่มันล้ำ
ยากอะ
แย่มันล้ำได้แย่
แม่งลำแล้วเอ้ยสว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 ย
มันล้ำได้ ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์รางมันเคลียร์รางมัน
สวยนะ
ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เน้นๆครับเน้นๆครึ่งหลอดครับ2ทีวันนี้ผมจะมาเล่น Riktor อะไรอะโทษเจ้าเข้ารหัสที่เราเจ้าของเข้ารหัส คือมึงเอายืม ID เขามาเล่นว่างั้น ไม่เป็นไรครับ คือผมจะมาเล่น Riktor ออฟเลนเจอกับ Florentino นะครับคือ ผมก็ตอนแรกผมก็คิดนะแบบ เล่น Riktor เอาไงดีวะให้มันแบบ น่าสนใจ ก็เล่นพอมาเจอFlorentino ใช่ไหม เจอ โอ้โห ตาย เฮ้ย ยอนอะไรของยอนน่ะ เพิ่งสังเกตว่ายอนฟาร์ม มัวแต่เซตโปรแกรม ตบหน้าตัวอีกทีนึงเลย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย บอกเจ้าของเข้า ID โอ้ กูจะมานี่โชว์ซะหน่อย มาดิมาดิ ดูดิครึ่งหลอดครับ2 skill มันเป็นตัวที่เล่นมันนะไอตัวนั้น กดดันเนี่ยกดดันอ่ะ กดดันให้ถึงที่สุดอ่ะผมบอกเลยสู้ไม่ได้แน่ โอเคเราไปเคลียร์กลางเหมือน เพื่อนใจนี่กันนะ โอ้ว่าแล้ว ยอนฟาร์มโห อะไรวะ ชิ้นแรกเราจะออกตัดเลือดนะครับเพราะว่า มันดูดเลือดแรงนะไอ้ Riktor เฮ้ยฟอร์เรนดิ Riktor เฉย โอเคดักนี้แล้วกัน มา ผมพลาดนะผมพลาดนะ อันตีก็มั่วๆ อาจจะเล่นไม่ชอบก็ขออภัยนะครับ เจอแบบนี้ไม่ต้องแบบ skill เข้า skill ออก แบบ1เข้านะ2แล้วก็1ออก มันแล้วแต่ combo มัน combo ได้หลายแบบนะ Riktor มันแบบไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นคืออะไรไม่เข้าใจ เนี่ยถ้าเกิด มันมานะสามารถได้นะเพราะว่ามียอนอยู่ สวย สวย ยอน คือเห็นไหม Riktor ยินค้ำให้เนี่ย ให้ยอนนะแบบ มันก็กูจะพูดอะไรของกูเนี่ย เอาง่ายๆคือโฟเรนสู้ไม่ได้ครับแค่นั้นแหละ และไอ้นั่นมันเหมือนมันโดดโดนว่าน่าจะโดนนะแต่ว่า ยอนมันถึกทำไมมันถึกวะ มีคนได้ พลาดนะจังหวะเนี้ย โอ้ยเชี่ย พลาดอย่างแรงเลยเรามัวแต่ยิง ไม่เป็นไรครับป้อมเราน่าจะแตก คือผมเล่นทุกตาทำไมทีมแบบมันต้องกระจอกทุกตาเลยวะ ดูดิป้อมบนก็แตกแล้วคืออะไรอะไม่เข้าใจ ไม่อยากด่านะแบบอะไรของคุณอะคุณ ทีมแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะคือ กูเล่นทุกตาแม่งตึงทุกตา แม่งขอแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะแบบชิวๆที่นิวยอร์กงี้ไม่ได้นะ ขออภัยที่พูดว่าทีมกระจอกแต่แม่งไม่ไหวจริงอะคือ มึงโดนอย่างแรกเลยอะ ถอยครับถ้ามันจะลำ มันไม่ไหวหรอกผมพูดเลย มันหรือผมไม่ไหว <laughs> อย่าโดนมันโซโล่บ่อยอะคือมันได้เราไป2ตัวใช่ไหม เออมันได้ มันจะเอายอนะใช่ไหม ไม่มี ไม่ได้นะ ผมจะเอาป้อมล่างก่อนนะ น่าจะได้ล่างโอเคไปเติมมัน เฮ้ยเหมือนว่า มา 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 สวยครับมี execute พอดี สลับเลย สลับเลยเพื่อน ไปล่าง ผมไปบนเอง โอ้ยเชี่ยเฟอร์เรนนึก
สลับครับสลับสลับ
เฟอร์เรนนี่แม่งลายนะนึกว่ามันกลับไปแล้ว4-1
ให้เพื่อนไปก่อน เป็นเจ้าเหลี่ยมมันใหญ่
เจอซีซีเยอะๆเฟอร์เรนผมว่ามันก็ไม่ ไปไม่เป็นแล้ว
ไอ้บอสเจ้าเนี่ย
เอาจริงปะ
จมเนี่ย
โอเคกัน
โอ้โหครับเดี๋ยวเราก็หลับนอน
ย้อนมันจะกันกลางวะถ้าไม่กันผมจะได้ดันนะ กันอยู่แล้ว ไม่ใช่สนใจแต่ฟาร์ม
คุณไม่หลับไม่นอนให้เพื่อนระวัง
มันคุยอะไรกันวะ
คุณไม่หลับไม่นอน
หวังว่าน่าจะได้นะ
แจ้งครับแจ้งดีน้ำบุญนะครับ
กลางได้ไหมกลางได้ไหมเอากลางได้ไหมเหมือนลิกเหมือนเฟอร์เรนมันจะลงไปอะระวังด้วยผมจะเอาบนนะ
ได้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 สบาย
มันไม่ลงนะมันไม่ลง สวยสวยสวย
ยาวเลยก็ได้ถ้ามีคนค้ำ
เอามังกรมังกรมังกรกับบ้านมากับบ้าน
เฟอร์เรนอยู่บนนะ
โอ้โห อันจ้า
ใจเย็นใจเย็น
อันจ้า มังกรบักบ้าน
เฟอร์เรนอยู่บนเฟอร์เรนอยู่บนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาไอ้ฟาร์ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย หลุดเอาเลย
โอเคสวย
ทำไมบ้านทำไมบ้านทำไมบ้านว่า ไปมาบ้านของได้ต้องจากบ้าน
สวย
ไม่ได้รับ
เฟอร์เรนเฟอร์เรนว่าวเฟอร์เรนว่าวเฟอร์เรนว่าว
ตายตายเฟอร์เรนว่าวตาย
สวยก็สวย
ท่านได้
สวยสวยสวยเอาเลยต่อเลยยาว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 จบได้จบได้
ฟาร์ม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 
อ้าวตาย
มามามา
ซิลิก้ามันเอ๋อซิลิก้ามันเอ๋อ
คิดเสีย
ยาวน่าจะได้แค่บาแหลกว่ะไม่จบไม่ได้ว่ะซิลิก้ามัน
เดี๋ยวผม โอ้ แวนฝากดันบนละ โอ้เชี่ยเดินอะไรของกูเนี่ย
จะได้ถึงบาแหลกผม
เดี๋ยวแก้บุญให้
ถอยถอยเลยเฟอร์เรนเกิดละถอย ย้อนบน
โอ้ชิบหายแล้วผมพลาดว่ะ
ถอยเลยก็ได้
ถอยถอยเลยถอยเลยเมดเมดเมดเอาไปเมดถอยเลย
ได้บุญครับได้บุญ ครับไปว่า ไปว่าไปว่าไปว่าโอ้ ต่างว่า
มันไล่ไอ้นี่ไงไล่แวน
ตั้งใหม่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 
ได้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  ได้โอ้ยนิดเดียว
ไม่ไหวว่ะแม่งรถ
Your tower has
เคยมีคนทักมาไอ้ ครับดีครับดี
ฟอร์เรนอยู่บนอ่ะ เดี๋ยวผมไปนี่ไง
วันนี้ติดหนักแน่
ไม่ได้ถอยแล้วระวังมันล้ำสวนนะ
ถอยถอยเมดเมดถอยเมดเกิน
ได้ไหมตั้งผม
ลึกเลยลึกเลยครับลึกเลย
ถอยเลยถอยเลย
ลึกเลยไปครับไปครับ
ไล่มันไปก็ดีละโอเค
ขอพักครับขอ แม่ครับ แวม ย้อนขอปั๊บแดงนะครับ
ถอยก่อนย้อนถอยก่อนแป๊บนึง โอ้โหย้อนแรงจังวะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้เฉย ผมขี้ขาวอะสบายถ้าเปิด ไม่ยิงฟรีได้อะสบายหายหมดอะ เปิดคลองอะไรก็ได้นะ แวนฝากเคลียร์ล่างครับ
เฮ้ยเหมือนมันรู้อะไอเนี่ย
เอาได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวโดนมาเดี๋ยวโดนต้องจ้องมั่งเดี๋ยวโดนต้องจ้องมั่งเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
โอ้แม่ง
เฮ้ยมันต้อง
เฮ้ยเอาแล้วก่อนเอาแล้วก่อน เอาแล้วก่อนสวย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมกัน
ป่ามันสวย
รี
เฮ้ย
เฮ้ยซิลิก้าซิลิก้า
โอ้โหสวยสวยสวย
ได้
สวย
สวยสวย
ปล่อยปล่อยเลยปล่อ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 ยดาร์กเลยกัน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 
คนไหนมันนั่นจะซื้อดากมันตีเดี๋ยวผมได้ลด ถ้าดากมันตีได้อยู่กัน
ถอยถอยถอยเฟิร์นเล่นมาเฮ้ยมันว่าว
คุ้มเลยเตอร์คุ้มเลยลองงั้นเลยลองงั้นเลย
ได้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  แย่มันล้ำนะครับแย่มันล้ำ
ยากอะ
ได้แย่มันล้ำได้แย่
แม่งลำแล้วเนี่ยเฮ้ยสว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 ย
มันล้ำได้ ได้นะ เดี๋ยวผมเกียร์ลางมันเกียร์ลางมัน
อืมสวยครับ
สวยนะ
เอา
เนี่ยดักมาหลอกได้ก็จบได้
เอา เดี๋ยว เอาได้เนี่ย
ถ้าซัดมาหลอกได้นะสวยสวยสวย
ผมรอนะ
ได้ปะเนี่ย
หนีแล้ว
ร้อยเด็ดแล้ว ได้นะครับได้นะครับ ล้างเขาล้างเขา ล้างเขาล้างเขา
มาคลิปกลางเลยมาคลิปกลางเลย ไม่ได้หรอมันเกิดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เอา
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้ง
ดักลงดักบ่ครับดักบ่
เอาเลยผม
เคลียร์ล่างหน่อยดิ
ดักเลยบ่
เฮ้ยมันอยู่ล่างอยู่แล้ว
ที่นี่แม่งอยู่
อ้อมอ้อมอ้อม
เฮ้ยผม
เอา บ่แตกครับ
สวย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 
บ่แตกเพื่อนบ่แตก
ผมกลับก่อนนะ
กลับเลยกลับเลยรีเลยรีเลย
แท่งไหนนะครับแท่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเพิ่งเปิด dark ไม่ได้
ยา
ต้องรอ Riktor มาแล้วให้ Riktor โซนอะ อุ้ยผ่านแล้วโอ้โห
เยอะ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 ถอยมาครับถอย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 มาถอยมาถอยมา
ไม่ได้ผมไม่ได้ว่ะ
ครับไปครับ
ต้องอยู่ในพุ่ม
เขาได้ปะเขาได้ปะเขาได้ปะ
เทนเปิดป่าช้าไปนิดเดียวเอง
ถอยนะถอย
เฮ้ยหลังเขาหลังเขา
เฮ้ยแวนสวย
ได้หลัง
สวย
สเต็ปนี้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 อะไรสเต็ปนี้สเต็ปนี้
สวยสวยแวนฟรีฟรีแวนฟรีเลย
แวนฟรีไหม
สเต็ปนี้
ผม
สวยสวยสวยแวนฟรีเลยฟรีเลย
ดวลแม่งตัวเอง ไอ้เฟอร์เรนเนี่ย
แวนแวนสวย
สวยได้นะได้นะเออสวย
สวยสวยแวน อย่างนั้นแหละเออ อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินน้ำเทนอย่าเดินน้ำเทนแวน
โอ้นี่แหละ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเดินน้ำเทน ผมแม่ง
โอ้นี่แหละ
โดนเซอร์ไพรส์เลยเมื่อกี้ เฮ้ย ใจเย็นแวน
ฮะ
ระวังนะระวัง
เอา
ระวังมันดักพุ่มดักอะไรนะ
เป็นตัว ป้าปะเนี่ย
ใช่ต้อง
สวย
มี damage เป็นล้านเลยแต่ไม่ได้ใช้อะ
ได้แค่ตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยซิลิก้าเนี่ย
เฮ้ยสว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 ย
แล้วที่ ไทยวัดที่
สวย
ได้ครับดันได้
ดันบน เฮ้ยไหววะเนี่ยแม่งเอ้ย
ที่ผ่านแล้ว
ได้ครับผมดูแลด้วย
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เทนไปช่วย
สวยสวยสวยเปิดสวยมาก
เพื่อนเลยผมได้อยู่นะ
สวยสวยฟรีฟรีสวย
ได้อยู่ครับ
โอ้ยสวยเพื่อน สวยสวยสวย
damage ผมมีเป็นล้าน
ดันได้ครับ
จบได้นะจบได้นะ
ได้ได้ได้
อุ้ยชื่อแรดแม่ง ต้องถอยดีกว่า
สวยครับสวย
อ๋อจอนยัง ไม่ได้ครับแม่
ซิลิก้าเกิดว่ะผมไม่ได้ว่ะ แม่งกลางอันติแล้วยิงไกลๆผมตายนะ
ใช่ใช่ ดันบนได้ไหม
ได้ได้ได้บนคลิปเข้า
ครับเบ้าดากเลยเนี่ยครับ ตีต่อ
สวย
ต่อเลย
เฮ้ย
เฮ้ยสวยละผมยิงบ้านให้บ้านให้
เอาบ้านเร็วบ้านเลยบ้านเลย
อีป้อมอีป้อม
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเฮ้ยสวย
สวยครับสวย สวยเพื่อน
ไอ้กูจะแพ้แล้วไอ้สัตว์เอ้ยเจ้าของรหัสมาเข้าเหี้ยอะไรตอนนี้วะ
ตอนแรกผมจะด่าย้อนแล้วนะเอาจริงว่าตอนแรกอะ
เฮ้ยผมโทษ
ไม่เป็นไร
ผม
จะเอา
ไม่เป็นไร
ยืมผม
ให้
สวยอยู่สวยอยู่
เอารหัสเขามาเล่นไงผมเอารหัสเขามาเล่นไงเขาเข้าไม่บอกผมไงผมขอโทษ
สวยอยู่สวยอยู่ ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
ผมก็นึกว่าจะโดนแล้ว
ดีแล้วแล้ว
เข้าไป
สวยครับสวย
เข้าไปเดี๋ยว มาเลยฟังยังกูด้วย
เจ๋วเจ๋วเจ๋วเจอกันเพื่อนไปละไปละ
เจอกันเจอกันครับ